สำหรับคนที่มีเท้ากว้างนะครับกำลังมองหารองเท้าแตะแบบสวมนะผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ RubberSoul รุ่น Bumper Classic นะฮะเป็นรองเท้ายางนะครับ พื้นรองเท้าเนี่ย นุ่มมากนะครับเพื่อนๆ ใส่แล้วสบายเท้าไม่ปวดเท้าใส่ได้ตลอดทั้งวัน ขอบรองเท้าเนี่ยยกสูงนะฮะกันลื่น พื้นรองเท้ากันลื่นติดหนึบกับพื้นนะฮะ พื้นรองเท้าหนาคนเท้ากว้างนี่ใส่ได้สบายสบายเลยนะครับมีให้เลือกหลายสีนะครับ ถ้าชอบนะฮะ แล้วอยากจะได้รองเท้าคู่นี้นะครับคลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลยใส่สบายจริงๆครับผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับ ผมใส่ให้ดูนะฮะ นุ่มมากครับ ใส่ได้ตลอดทั้งวันเลยนะใส่ในบ้านก็ได้ ใส่ไปข้างนอกก็ได้นะ คลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ RubberSoul Bumper Classic ถูกใจจริงๆครับ